พี่น้องเบิ่งปลาแซลมอนจ้ะงามงามพี่น้อง คักบ่เจ้าว่า เห็นบ่น้ำจิ้มงามคักบ่ ปั่นอย่างดีเลยจ้ะ หมูนึ่งมะนาว สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสมผู้เจ้าเด้าดัก มื้อนี้เอ่อสิเฮ็ดอันหมูนึ่งมะนาวสู่กินนะจ๊ะ หมูสามชั้นจ้า
มะนาว
มื้อนี้มีเชฟด้วยพี่น้อง มือเชฟมีเชฟ เซตหมูนึ่งมะนาวเบิ่งน้ำจิ้มข่อย น้ำจิ้มโอ้ยจุดจ้าดขนาดเลยเห็นบ่ ก็สิมีอัน ปลาอิหยังเกาะปลาแซลมอน
อืม บ้านนอกหัดกินปลาแซลมอน
คุณเชฟข่อยบ่ต้องห่วงดอก มีแต่ผู้ใครดึงรางเชฟข่อย <laughs> กินอยากมีความสุขโอ้ยปลาแซลมอนพี่น้องงามงามเลยพุ่นน่ะจ้ะ โอ้เอาอันไม้ตะเขียบเนาะ ลาดบัด
โอ้ไม่ตะเขียบ
ปลาแซลมอนแล้วก็หมูนึ่งมะนาวพี่น้องมื้อนี้เมนูจ้ะ แล้วก็สิมีกุ้งแช่น้ำปลาพร้อมพี่น้องพายเบิ่งกุ้งแช่น้ำปลา อาจสิมีเครื่องดื่มจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ว่ากันนะจ้ะมื้อนี้ เบิ่งกุ้งแช่น้ำปลาเบิ่งสีสันอู้ยเลิศสแลนแตนของเจ้าว่า
จริงอย่างที่พ่อแม่เธอบอกอะนะ แหวนเพชร
มีหนึ่งหนึ่งลูกชิ้นด้วย
จนตายก็หาเงินมาใช้หนี้ฉันไม่
แล้วก็มีคั่วหัวกุ้ง
แต่เท่าที่ฉันไปเก็บทุกเดือนเนี่ย
ลุงหวัดดี เอฟ ซี แน่
โอ้ยอย่าออกหน้าเด้อ
ว้า <laughs> ลุงลุงอยากอาย
พ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนดี
ต้องห่วงดอกผู้บ่าวกรุงเทพมาแต่กรุงเทพพี่น้องมาเที่ยวออกพรรษาบ่ ออกพรรษาเข้าพรรษาก่อน
พอแล้ว
นี่แต่เนี้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแม่งแซ่บๆเสร็จสุลงสุเบิงจ้ะ สมมุติเจ้ายกพวกเขามากินน้ำกันจักหน่อย ปลาแซลมอน หมูนึ่งมะนาวแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา จวดๆจ้า เอากดปิดไหมโอ้พ่อแม่ปิดปิดแล้วบอก
พอแล้ว พอพอ
โอ้ยหอมตะไคร้ห่วยๆบัด
อืม พอแล้ว มันสิสุก จานข่อยน้อยโพด
พี่น้องเบิ่งหน้าตาไปแต่แซ่บบ่เจ้าวะ จักบาทเด้เนาะ แก้มกับเหล้าขาวบ่นี่คือสิคัก <laughs>
อ้าวมีผักแก้ม
คุณน่ะผักพี่น้อง ผู้ข่อยกินผักว่ามันงัวมันควายเด้อจ้าสิบอกให้ งัวควายก็บ่ปานนะจ้าสิบอกให้
เชฟโรงแรมหาดาวนึกไม่เห็นอ่ะ
เอฟ ซี บ่ต้องห่วงเด้อเดี๋ยวคอยเบิ่งให้เจ้าโลด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนที่ยูทูบ โอ้เอาอย่างนี้เลยบอก
ว้ายตัวเนาะ
ครับเนี้ย
อ่ะ
แตก
ก็บอกว่าไม่มีที่ขูดที่ขูด ขูดเป็นเซนๆนะไหม
โอ้ยเลย
อันนั้นดิ
โชว์หน่อยยังนะครับยังทำโชว์
ก็นั่นไงวาซาบิก็วางอยู่นั่น
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตาไหลบนเว้นโอ้ เป็นของกวาดของแท้เนาะว่ะ
ตั้งขี้หูค่ะแต่ว่า เมนูต่อไปหมูมะนาว
หมูหนึ่งมะนาวพี่น้อง
ว่าในนึงหมูบักนาว
สูตรดีบ่ต้องห่วงจ้าอย่างก่อนอย่างก่อน
หมูมะนาว
หมูมะนาวซื่อๆเชฟนี่สั่งมาจากกรุงเทพเลยพี่น้อง
เดี๋ยว ว่าในนึง
หาดาวเด้อ
ระดับห้าดาวนะจ๊ะไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะระดับห้าดาว
วางมือตอนนายกตู่เป็นนายกนี่ล่ะ
เดี๋ยววันเจ้าสิลวกเจ้าบริใส่ตะไคร้อย่างนั้นบ่
ได้ก็ดี
ใส่แต่ตะไคร้ก็ได้
อ๋อเออเดี๋ยวแต่เดี๋ยวมาใส่มันจัง น่าจะตลาดลืมไปบอกอยู่
ไปประกวดอยู่นี่กูยิ่งแต่มัน
บ่บ่ได้ปลูกแต่สิใหญ่มันบ่ใหญ่ง่ายๆดิ
เดี๋ยวเที่ยวนาเที่ยวไปกูมาฝากที่ต้น
เออมาเออแม่นคืออยู่ นี่เอามาใส่ลวก
เอามีดอันใหม่ให้อ้อมเนี่ย
นี่เอาเนี่ยเขา
อ่านี่เขา เอานี่เสียตู้ให้อ้อมขึ้นเนี่ย
ตู้ใส่ ตู้น้ำแข็ง
ตู้ อันนี้น้ำนี่นี่นี่เขาใส่เหรอไปเก็บมันเสียใส่
ที่ห้างออกมาไม่ เจ้านี่บ้านน้ำแข็งนี่อยู่แค่กระถามขอยอยู่นี่ว่าน้ำแข็งจำบ่สั่งว่าบ่ ไข่มันทอดได้
เอาถุงพลาสติก จุ่มน้ำมันแล้วก็แขวนตรงนั้นตรงหลอดไฟ ใบตองไม่มีก็เอาอันนี้แหละ
ตัดหนังออกนะเมีย โอ้ยจำบ่ได้
แต่ว่าเทากันจังซี่ล่ะ
เห็ดซอยไปเบิดได้บ้างซอยไปอื่นมาลวกกินอีกก็
ปลาหมึกเกินแล้วบ่ปลาหมึก ปลาหมึกเกินไปปลาหมึก
ย่างตัว
เออ
เอามือกุ้งไปย่างไงกู
บัวปลาหมึกแห้งนะ
ย่างมืดไปค่ะลุงไปไปไป บ่ต้องห้องบ่ซื้อมาจากพัทยาเป็นละหกเจ็ดพันตัว
ใส่น้ำมันหน่อยน้ำมันเก่ามีบ่
แห้งว่า
น้ำมันเก่า
ยัง
ไม่
มันไม่ดอกรถก็ไม่ปกติอยู่เลยของมันเอา ได้แต่ไข่ เปิดไฟก่อนไม่หรอกว่าทำของรถ
เมียน มันเดือดเลย
คักแท้ หน้าตามันยิ่งกว่าหมูอีก
มื้อนี้สบายพี่เชฟมื้อนี้ หน้าตาคือเป็นจริงเป็นจังแท้เป็นจริงเป็นจังแท้
เมียกูดังแล้วบัด เมียกูดังเลยบัดนี้
อย่าลืมกดติดตามช่องดอกอ้อชาแนลพี่น้องไม่ยังแซ่บๆเสียสู้กินจ้า แต่มื้อนี้มีเชฟประจำสั่งมาจากภัตตาคารภัตตาคารใส่หรอ
อะไรอย่าง
ผมมองเขาพี่น้อง ลูกพี่น้องฟองไปน้องเจ้าดาวดา
สั่งมาจากบ้านนอกกรุงเทพคนนี้
จัดไปจัดไปผมก็ไปยกจัดพี่น้อง ไปหลายเลยนี่แหละไปได้ หมูหมูมะนาวพี่น้องว่าแม่นหนูหมูหนึ่งมะนาวหมูมะนาวจ้ะ
เอ้า ยังไง
Not worry
อืม อืม ไม่ต้องจิ้มอีกคุณ
อือหือ
อืม เนี่ย เอามาหายบักคัก
จะคำกันได้พี่น้อง
บ่ได้
ยังยังมีอีก ยังเหลืออีกถุงหนึ่ง
เห็นบ่นี่
อืม
ของแซ่บของดีมีน้อยของแพงด้วย
กินภัตตาคารชิ้นน้อยๆบางๆอ่ะลำมันเลย
อยู่นี่บ่ต่ำกว่าพันนี่นี่
อืม
ไป
พันกว่าพุ่นเนาะ กระเทียมพี่น้องสดไปเลย
เอามือ ต้ม อืม อ่าแครอท อร่อย
อืม
ก็จะเอาแครอทดำๆม่วงๆม่วงๆมาแล้ว เดี๋ยวผัวว่ากินอีหยังแปลกๆอันนี้ว่าสิเอาอันต้นใหญ่มากนะต้นอัน
ใหญ่โพด
อันญี่ปุ่นไหมต้นกอต้นเดียวซ้ำนี่นะ
โอ้รู้แล้ว
มีไหม
น่ะ
แต่
คอย
กระเทียม
แต่ละกาดมันน่ะ
กระเทียม
โมแมน
บ่แม่นต้นกระเทียม
มันเป็น
ต้น
น่ะ
อิหยังน่ะ
นี้ละนี่
ต้นอันนี้แหละ
เออรู้อยู่รู้อยู่
มันโอ้ยล่ะแต่ว่าเท่านี้โป้ไปต้นมันน่ะลำมันน่ะ
อืมแรงมาก
ออมว่ามันสิแซ่บเดี๋ยวกว่ากันนะเนาะ
มันสิหวานถามคนนี้ก็จะสิเบิ่งคลิปก่อนเขายังบ่กินเนาะเขาสิไปตลาดกับแคบบ่เซา
เออ คอยบ่เคยกิน คอยบ่เคยกิน
แมคโครข่อย
แต่ว่าขนาดนี้รู้แล้วว่า
ตัวหนึ่งมันสิมีสามสี่ลำสามสี่ลำแบบตัวหนึ่งมันสิแตกออกง่ายๆ
ใช้ได้เลย
อืมอืมหอม
นะ
แต่กินเนี่ยหอมหอมกว่าอันนี้เด้อล่ะ
อืม หวานกรอบ
อืม ผัว บ่กล้ากิน
อืม
จะเก็บผัวคอยก็บ่เคยกินเป็ด เอ็ม เค
บ่เป็นดอก
ออมพากินเป็ด เอ็ม เค
เลิศบ่พี่น้อง กับข้าวเลิศบ่
เมียข่อยพาอ้วนวะ
อืม
หา
จะปวนใครลงเรื่องเมืองหนาเขาดู
เมียข่อยพาอ้วน
คลิปยาวไปยาวไปพี่น้อง
ปกติ
ไปสอนกับเขาไหมแดงครึ่งเคียงอยู่
แต่ว่ามันกินบ่ได้ คันกินอีหลีตั้งใจกินอีหลีแต่มันกินบ่ได้ เลี่ยน
จัดสองตัวไปเลยพี่น้อง ภาษาใจวะ
โอ้ย นี่ก็
อืม
เป็นเนื้อกัน อืมต้องแซ่บ
นั่นก็แซ่บอยู่แต่ว่าขาดกรอบ
แล้วขัวเอาไว้แล้วก็
อืม
ย่านวาซาบิ โอ้นี่สามตอนนี้แล้ว
อืมกระเทียมมา มักจัดตัว
โอ้กินอะไรมันกินเราก็ได้ ไม่ค่อยแก้มดีกว่า
โอ้
ขอเดินไปเอาน้ำปลามา
อืม
ใส่หยัง
มะนาวไหม
อืมมะนาวอยู่ในตู้ ไอหัวไอ้นี่มันทับอยู่เนี่ย หูจักมันทับปะ
อืม ผักมา
เดี๋ยวจักหน่อยออมกับโพสต์ในเฟซ กูจะพร้อมตรงไหน
อืม
วางจัดกูจะพร้อมตรงไหนวะ
มันปรุงหลายปริมาณบ่ได้
อืม
มันต้องปรุงเทื่อละส่ำนี้ รสชาติ
ปาดมาเลยจะให้เมีย
หมูเขายังหลายอยู่เด้อ แล้วทำนี่บ่เขาลวกทำนี่บ่ อืม
เบิดแล้วตอนนี้ละ
มีไฟไหม
พอแล้ว
อืม
ฮะ
บีบเลย บีบใส่น้ำจิ้มพริกด้วย เมียไม่อยากติดคืนบักนาว ล้างมือเรียบร้อยแล้วจะไม่ให้ติดจังเลย
หวานดีวะ นะ
เห็นบ่ กุ้งแช่บ๊วยเขาเอิ้น
ยังเหลืออยู่ได้กุ้งในตู้
แหมเห็นข้อยไปใส่ไว้อยู่
บ่เฮ็ดหมด
เอามึงตอบเงี้ยวได้ล่อรถกูบ่
พี่น้อง
กัดหล่อ
กัดยางกูบ่
นุ่งถ่ายรูปให้เอาแค่มันนั่งจ้องกัน นั่งจ้องย่างเลย แซ่บแซ่บ
กระเทียม กินผักได้แซ่บ ผัก ซอยจะไหม
เมียน ไม่ได้ซื้อมะละมา
มาบอกข่อยถูก
ลืม
อืม
ลืมอีหลี
เวลามันต้องเข้ากับเพิ่นก็ข่อยถามบ่
อืม
ข่อยก็ยังบักค้าหยังใจหยังสักอย่าง
อืม ผัวบอกให้ไปซื้ออยู่ตลาดลืม
อ้าว เอาหยังซ้ำเอาหยังซ้ำเห็นบ่นอกจากน้ำบักกัน
กระเทียม
อืมก็ว่าอยู่มัน
ขาดย่าง
ขาดหยังสักอย่างกับกุ้งแช่น้ำปลามันต้องมีมะระพี่น้องเอ้ย
แม่ครัวก็จำเป็นเนาะ
อืม
วางมือมาโดนแล้ว
บ่แม่นข้อยกินมักย่องนะจ้ะมันแซ่บอีหลี คนมักย่องนี่สิกินแบบบ่ได้กินแบบนี้ดอกมันสิกลืนบ่ดอก
อืม เคลียร์กัน เคลียร์
ลง คุณยอม
ตีป้อมต่อ
บ่
ฮะ
ประมาณรสชาติมันน่ะ น้ำจิ้ม
อ่า
พวกเจ้าบีบบักนาวใส่ก็แล้วแต่
อ๋อเจ้า
ประมาณพอดีพอดีว่ะ
แล้วแต่เจ้า
เออ
ไปมักจิตจัด
พอดีพอดีก็รอบน้อย
โอ๊ะ
เออ
ตื่นหมด
รับติวหัน
ป้าที่มันขึ้นมันสิงายนี่ไหม อะไร อะไร
อะไร
ปานเนี้ย
เมียนบุรี
ที่ไหนเนาะ
ย่างเข้าไป
ก็ที่ไหนเนาะตัวไอ้ที่ว่าอีหยังนะ อะไรก็ถ่ายซ้ำนี่หนึ่ง ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วถ่าย
เออเออ
สว่างจัดเออ
เออ
เออถ่ายซ้ำนี่เด้ อีหยัง อีหยังนี่ อีหยังนี่
สาวทั้งใด
ช่างใดก็ซ้ำที่ล่ะ
เอา ถั่วเขาเอามาหั่นดิอ้อม
นี่เลย เอา เจ้าแล้ว
มากรสชาติเก่าข่อย
มักอันแรก
เจ้าปรุงมันอยากแบบ
โอ้
ซอสเค็มจักหน่อยแล้วก็ส้มใช่นะมันคนละอย่างเนาะสูมักบ่กันเนาะ
ดูความ
โอ้
เพจนี่บ่เคยได้เปิดจักเทื่อวะคนเปื้อนปูนนี่